มันอย่างเงี้ยเหมือนในหนังอะ
ขี่หลังแทนได้ไหม
ขี่หลังได้ไหมขี่หลังแทนขี่ม้านี่คลิปปะ อ่านปากของฉันนะ
ว่าไปถ่ายต่อกันดีกว่า
แค่ข้างๆมีเธอ โชคดีที่มีเธอมีคนที่มาเดินด้วยกันรู้สึกว่าตอนแรกจะเอาทะเล
อ่า
รู้สึกว่าทะเลมันธรรมดาไป
อ่า
เพราะเพราะถ้าทะเลเราจะขับเป็นเรือสำราญ
เอาความจริงคุยกับเขา
ใช่จริงๆเลฟคือส่งเรือไททานิกไป เรือต้องกู้ซากเรือก่อน ถึงจะมาถ่ายได้หรือว่าต้อง ลงไปใต้น้ำเลยซึ่ง มันลำบากเกินไปก็เลยเอาเป็นขี่ม้าเนี่ยนะครับใกล้ตัว
อืม
เป็นผมดูแบบชาวบ้านบางระจันมาบ่อยคือผมเนี้ย ผมเนี้ยอยู่ในยุคนั้นมาก่อนผมย้อนเวลาชื่อตอนนั้นเหรอนายจันหนวด
พี่น็อตเอ้ยพี่แนท รถ
เออ WilliamEst แต่ <laughs> นายจันหนวดยาวอะตอนนั้น
อืม
เป็นเพื่อนกับนายจันหนวดเขี้ยว
อืม เขาขี่ควายเราขี่ม้า
ช่วงนั้นน่ะเป็นม้ากับควายผสมกันนะ
นะ
เป็นเป็นมวย
แล้วเสียงเป็นไง
ฮะ
เสียงของม้า
ทำไมปากตลกจังเลย
หล่อม้ามองอ่ะ
อ้าว
เออ
เฮ้ยอย่าทะเลาะกันนะ คือผมมาชอบม้าตัวหนึ่งมาก
มาตรงไหน
ตัวไหน
ตัวเดียวเองเหรอ
ไม่ ไม่ถ้าชอบที่สุดอะ
อ่า
ชอบชอบตัวชื่อชื่อทรีออน
สีอะไร
สีอะไร
สีดำสีดำ
มีแต่สีน้ำตาล
สีดำ
ไม่มีสีด
นี่นะสีดำ
นี่
นี่ไงนี่ไงนี่ไงมา เขินเขินแล้วเขินแล้วผักกบเกลื่อน
สีเข้ม คุณมา
คอนเซ็ปต์โคตรเท่
ำเออ
โคตรจึ้ง
เออ
ไม่เชื่อดูม้าสิ
มานิ่งมากตอนนี้
แล้วพี่เอ็ดนิ่งไหมตอนเนี้ย
นิ่งกว่าม้าอีก
ไม่ก็บอกเลยว่าวันนี้คอนเซ็ปต์เท่มากๆไม่ใช่มีแค่ม้าอย่างเดียวนะครับ
ครับ
มี
มีปลาด้วย
มีปลาด้วยครับผมเฮ้ยนะครับก็ฝากด้วยครับมีอะไรจะฝากไหมครับ
ก็ฝาก photobook ครับ
ไหนเอาเอาหน้าโชว์กล้องหน่อยเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
นี่